นิทานเรื่อง หมาป่าและนกกระเรียน การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมาป่าตัวหนึ่งที่มีนิสัยโลภและก้าวร้าว มันเดินทางไปทั่วป่าเพื่อล่าสัตว์อื่นๆเป็นอาหาร วันหนึ่งขณะที่หมาป่ากำลังล่าเหยื่อมันกลืนกระดูกชิ้นใหญ่เข้าไปโดยไม่ระวัง กระดูกชิ้นนั้นติดอยู่ในคอของมัน หมาป่ารู้สึกเจ็บปวดและไม่สามารถกลืนหรือพูดได้ หมาป่าพยายามหาวิธีเอากระดูกออกจากคอแต่ไม่สำเร็จ มันเริ่มรู้สึกหมดหวังและอ่อนแอลง เมื่อมันเดินผ่านบึงน้ำมันเห็นนกกระเรียนที่กำลังหาอาหารอยู่ หมาป่าคิดว่านกกระเรียนอาจจะช่วยมันได้ จึงรีบเดินไปหานกกระเรียนและใช้ท่าทางขอความช่วยเหลือ โปรดช่วยข้าเถิดเจ้ากระเรียนข้ามีกระดูกติดอยู่ในคอและข้ารู้สึกเจ็บปวดมาก ถ้าเจ้าช่วยข้า ข้าจะตอบแทนเจ้าด้วยของรางวัลอันมีค่า นกกระเรียนรู้สึกสงสารหมาป่ามันรู้ว่าหมาป่ามีฟันคมและอาจทำร้ายมันได้ แต่ด้วยความกรุณานกกระเรียนจึงตกลงช่วย มันใช้คอยาวและจะงอยปากของมันเข้าไปในคอหมาป่าและดึงกระดูกออกมาได้สำเร็จ หมาป่ารู้สึกโล่งใจและขอบคุณนกกระเรียนแต่มันไม่มีความตั้งใจที่จะให้รางวัลใดๆแก่นกกระเรียนเลย เมื่อกระดูกออกมาแล้วหมาป่าหัวเราะเยาะและพูดว่า เจ้าโง่ ข้าไม่มีอะไรจะให้เจ้าเป็นรางวัล แต่เจ้าควรดีใจที่ข้าไม่กินเจ้าเป็นอาหาร นกกระเรียนรู้สึกผิดหวังและโกรธมาก แต่มันก็รู้ว่าการเถียงกับหมาป่าอาจไม่เป็นผลดี มันจึงพูดด้วยความสงบ ข้าได้ช่วยเจ้าและข้าไม่ขออะไรมากไปกว่าการรอดชีวิต ข้าแค่หวังว่าเจ้าจะไม่ลืมความกรุณาที่ข้าได้แสดงแก่เจ้า หมาป่าหัวเราะและเดินจากไปโดยไม่สนใจคำพูดของนกกระเรียน แต่หลังจากนั้นไม่นาน หมาป่าก็ต้องพบกับความลำบาก มันติดกับดักนายพรานและไม่มีใครมาช่วยเหลือมันเลย มันรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ตอบแทนความกรุณาของนกกระเรียนและเข้าใจถึงค่าของการมีน้ำใจในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกรุณาและน้ำใจเป็นสิ่งมีค่าและการช่วยเหลือผู้อื่นอาจกลับมาช่วยเราในยามที่เราต้องการความช่วยเหลือ ความโลภและการไม่มีน้ำใจจะนำพามาซึ่งความเดือดร้อนในที่สุด หวังว่าจะสนุกเพลิดเพลินและได้ข้อคิดดีๆจากการรับชมนิทานเรื่องหมาป่ากับนกกระเรียนนะคะ